ขอนี้จีวาทุกคนนะคะวัน ฮะ Sasori Fnaf Freddy High School ครับ ครับ ซึ่งครั้งนี้ฮะผมจะมาทำการ reaction ขั้นคลิป คลิปคลิปหนึ่งฮะที่มันเป็นเกี่ยวกับน้องเอลบาเมอร์หรือน้องช่างแต่งศพนะฮะหรือเอซอฟคราวนะฮะใครเล่นเกมไอดินก็น่าจะรู้จักน้องคนนี้ น้องเนี่ยฮะน้องช่างแต่งศพ อันนี้ฮะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยก็ทาง เนี่ย Truth and Inference นะ ฮะซึ่งผมนายก็ค่อนข้างจะชอบแบบว่าซีรีส์ตรงนี้พอสมควรเพราะว่าอะไรไหมฮะ skin มันสวย และเนี่ยนะอันนี้คลิปนี้เป็นของน้องคาวค่ะโอเคเดี๋ยวผมทำการลบเสียงมานิดนึงเนาะเอาตรงนี้กัน เราทำการดูหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวผมจะมาค่อยวิเคราะห์กันนะครับซึ่งตอนเวลาถ่ายคลิปตรงนี้ฮะ เที่ยงคืนเอาเถอะผมจะไม่พูดเสียงดังมากเพราะคนหลับอยู่
Am I all alone again?
น้องนอนในโรงศพมีแก้ว
Peacefully, just like me. Be
ลดเสียงยังไงเดี๋ยวการเพลงติดลิขสิทธิ์ Truth and Inference ที่ไหน ทานทำน้อง เอ้ยแม่น่ารัก
So many innocent lives have been desecrated. Over that damn drone from that
น้องคาวบีบแก้วแตก อย่างเงี้ย ดี เอ็ม โรสแมรี่ นี่น้องมีใครอ่ะนั่นพ่อดีเหรอ มีลูก้ามาด้วย มาดามเบลล่าก็มี โอ้โห เอาบุกก็ดีอย่างเงี้ย ถ้าจะเพลงมันแท้เลยครับ เอ้ยทำร้ายน้องทำไม อะไรโวยวายใส่น้อง โอ้ทูกับอินฟลูเอน งั้นก็นายอีกับเอมม่าเนี่ยฮะ โอ้โห ทำไมโจเซฟดูสง่างามนั้น มีอีไลมาด้วยหนูว่าเขาแต่ไอ้เรื่องข้างหลังนี่ใครฆ่าใคร หาข้อมูลอะไรสักอย่าง เพลงมันเกินไป โอ้ โอ้โห น้องคาวผมเท่อย่างนี้เหรอ สง่างามพีช นี่จะออกไปไหนน้อง อืมโลงแก้ว อย่างเท่อะ ไม่ทำผิดหวังจริงที่มีรอคอยมานานนานแสนนานมาก โอ้ยน้อง โอเคครับ ทีนี้ก็จะมาเริ่มทางวิเคราะห์กันเลยก่อนนะ มาเริ่มจากฉากแถวฉากแรกก่อนนะครับคราวนี้ผมจะเอาการปิดเสียงนะคะที่ ไหนก็ได้ค่ะก็คือคุยเนี่ย คือผมสงสัยก็คือไอ้หลอดสีแดงเนี่ย ที่เห็นตรงต้นคลิปเนี่ย มันคือ หลอดอะไรนะครับ มันเป็นยาสักอย่างเหรอ แล้วนี่รองเท้าแล้วเนี่ย คือผมขอนอกเรื่องนี้ก็คือผมเป็นคนที่ชอบเอซอฟมังทากับโจเซฟมากฮะ ถึงขั้นที่ว่าสองตัวละคร ผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็เป็นตัวละครแบบว่า เคยไหมอวตารโมเดลอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเรียกว่ามาสคอตอะไรอย่างนี้ นี้ก็ได้ฮะ ก็คือมีตัวละครเนี่ย เนี่ยเขาจะทำการมัดผมไว้ข้างหลังนะฮะซึ่งก็ผมก็จะเอามาเลียนแบบน้องเอซอฟเนี่ย ส่วนอีกคนผมก็สร้างรอยแตกให้เขาฮะ ก็เป็นโจนะโอเคเราเดินดีกว่า คือนี่ผมสงสัยมันคือยาอะไรแน่ แล้วไอ้ดอกไม้ตรงนี้มันดอกลิลลี่มันคือดอกอะไร เรามองไปมามันดอกเดซี่ฉันว่าไป น้องมีสัญลักษณ์หมายเลขห้าอยู่แล้วก็มีน้องแมว คือตอนผมเห็นโมเดล หรือเห็นแบบภาพโปสเตอร์เนาะมาครั้งแรกนี่คือผมกรี๊ดน่ารักมาก เขาบอกนะมันโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวน้องก็เป็นตัวเอกมีแว่นข้างบนด้วย คือเดี๋ยวนะครับ คือตอนนี้ไม่ใช่ครับ คือ คนนี้ใครครับ ไอเนี่ย คนนี้คือใคร อะไรเนี่ย คือผมสงสัยจากการที่ผมนั้นคาดเดานะคะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเอ่ออลิสเดรอน เพราะแบบว่าตอนโตแล้วเหมือนกับแบบนักสืบของเราออฟฟิศเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็ลูก้าทำไมสีหน้าเขาดูกังวลนะนะครับ คือก็อยากรู้กันนะ คือตอนนี้ผมวาดภาพ ให้แบบทูตแอนฟอเรนค้างไว้อะฮะ อ๋อลืมไปฮะ ฮะ อีก เห็นแบบว่า สองสามวันก็จะถึงวันเกิดแล้วนะคะ เดี๋ยวมีคลิปตอนวันเกิดแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วง โอเคฮะ อันนี้น้องก็มานอน น้องเขียนบอก บอกเหมือนจะนอนหลับสักอย่างเนี่ย มีเกรซด้วยฮะ เป็นโรสแมรี่ ผมมั่นใจได้ฮะ จากสีชุดเนี่ย อืม แล้วน้องบีบแตกก็คือน้องบีบอะไรแต่ ตอนนั้นทำไมต้องบีบยาตั้งแต่แล้วกระจก ก็โอ้โหสีหน้าน้องอย่างจริงจังเพิ่งเห็น คือน้องเกิดมาฮะมาจากโลงศพอย่าบอกว่าโลงน้องเป็นอย่างนี้นะ ถ้าโลงแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆนี่คือตกใจเขาค่ะ สถานที่ตรงนี้ครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วว่ามันเป็น ที่ไหนกันแน่ฮะ แต่ ไอ้ตรงป้ายตรงเนี้ยนี่นี่เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของแบบว่าครอบครัวเมโลดี้หรือครอบครัวเมโลดี้เนี่ย ฮะมีความเป็นไปได้ไหมคะว่านี่คือวิลล่าเมโลดี้ เมโลดี้แต่ว่าสัญลักษณ์ตรง นี่เนี่ยมันเป็นแมงมุมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครรู้อะไรหรือพอจะแบบ มีเบาะแสการวิเคราะห์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้ นะครับโอเคต่อ ไม่มั่นใจว่านี่แลบน้องหรือมันคืออะไรครับ มันคือแลบของน้องหรือผมคิดไปเอง น่าจะเป็นแลบน้องเนาะ เพราะผม คิดไปเองเอ๊ะหรือว่าไอ้ที่ผมแบบว่า เข้าใจตอนแรกอันนี้เนี่ยมันเข้าใจผิดนี่อาจจะเป็นแลบของน้องก็ได้นะครับ มันน่าสงสัยอะใครรู้ว่าที่ที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ คือน้องเลี้ยงแมวด้วยแมวพันธุ์เปอร์เซีย เห็นนี่ผมก็ชอบแมวนะผมชอบอยู่สามสัตว์ก็คือแมวกระต่ายก็หมา <coughs> ช่วงนี้ฝนเยอะนะครับดูแลสุขภาพด้วยเด้อ นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นวิทยุหรือมันเป็นอะไรครับเนี่ยผมมองเป็นรถนะแต่ น่าจะเป็นวิทยุเนี่ยมี ป้ายที่อ่านด้วยฮะคือ มันเป็นรูปแบบมีอะไรอย่างกากบาทซึ่งผมก็ไม่มั่นใจกัน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ไขอะไรนี่หน่อยนะคะเดี๋ยวมานึงนะ โอเคค่ะเมื่อกี้เพิ่งก็ไปแก้ไฟล์แล้วครับโอเคมาต่อกันดีกว่าดูหน่อยซิว่าแบบโอเคยังคมชัดเหมือนเดิมไปต่อ คือสถานที่ตรงเนี้ย อันนี้เป็นเท้าใครเป็นเท้าศพน้องเอาศพมาดองไว้เหรอ คือจากดูจากชุดน้องน่าจะเป็นผู้ช่วยของลูก้านะ มีแมวอยู่เยอะแยะด้วยแล้วน้องเป็นคนชอบแมว อืม โอเคมาใส่วิเคราะห์ต่อนะฮะ น้องเหมือนปวดหัวอยากกับมองมือตัวเองที่เปื้อนเลือด คือเปื้อนเลือดนี่เปื้อนยาหรือมันคือเลือดของน้องก็ไม่รู้ โอเคไงผมยาวิเคราะห์นี้หน่อยๆฮะก็คือ ตรงเนี้ยดีมคุยกับโรสแมรี่พอเข้าใจแล้วไอ้ตรงโทข้างหลังผมจะไปวิเคราะห์มันแค่ตัวของประกอบเฉยๆคือใน ในฉากเนี้ยก็จะมีน้องโผล่มาด้วยว่าน้องจะมาสำรวจหรือมาทำอะไรสักอย่างเนี่ย แล้ว คือผมไม่ค่อยจะอะไรมากนะแต่นี่คือป๊าป๊าของดีมใช่ไหมแล้วนี่คือตรงนี้คือใคร จะว่าเอมิลี่นะผมว่ามันก็ไม่น่าใช่กัน สีหน้าลูก้าที่ดูกังวลกังวลเดี๋ยว หน้ามันขาวของมาดามเบลล่านี่นะในเมื่อแบบครบรอบสองปีเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเกมไอเดียนั้นแต่ผมก็พอศึกษาเรื่องพวกนี้มาอยู่บ้าง อันนี้เป็นเรื่องของมาดามเบลล่าที่ เนี่ยมันน่าจะเขียนแบบแนวๆแบบ คดีหญิงสาว อะไรเงี้ยไหมโอเคต่อดีกว่าไม่เอาความเสียว่า ลูก้ากับน้องมาเจอศพและไอ้หัวเถาวัลย์นี่มันอะไร คือไม่รู้กันทำไมลูก้าต้องแบบว่า ทำร้ายน้องคือ มีความไม่ได้แบบทั้งคู่อาจจะแบบทะเลาะกันไม่ลงรอยอะไรบางอย่างหรืออาจจะแบบไม่ตรงความคิดอะไรสักอย่างกันไหม โอเค นี่ก็แบบว่านครเมืองที่ไหนสักที่น่าจะเป็นแบบเมืองที่พวกเขาอยู่เนี่ย เมืองที่ตัวละครหลักเนี่ยอยู่กัน แล้วก็มีทูตกับอินฟอเรนหรือนาอีกับ เอมม่าห้าสงสัยก็คือเบอร์ซินารีกับการ์เดเนอร์นะคะชาวสวนกับนะคะรับจ้าง โอเคฮะต่อกันเลยก่อน อ่ะฉากตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนแบบเป็นเหมือนการงานเลี้ยงฉลองสักอย่าง อันนี้ครับมีแขกมาเยอะเลย แต่ที่มีคนซูมให้ผมเห็นและสงสัยก็คือ เนี่ยคนนี้คือใคร ผมเดาว่าเป็นฟิโอนาน่าจะเป็นฟิโอนาส่วนนี้ก็เป็นนัวก็เป็นเซียอีไลฮะ ฮะในเวอร์ชันหนึ่งที่มา มาก่อนจะมาเป็นน้องไวฮะส่วนตรงนี้เป็นเลือดนะก็อยากรู้กับน้องฆ่าใครไป นั่นคือน้องเช็ดอย่างเอี่ยม มีหลักฐานเยอะแยะเลยนี่เป็นรูปของเกาะเบิร์กสไตน์ รูปของโรสแมรี่รูปของทูธอินฟอเรน มีรูปของดีเอ็มมาดาเบลล่าสัญลักษณ์ไอเดนแล้วก็ทูบโรส ไอตรงเนี้ยเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าปีศาจราตรีไปไม่น่าใช่ คือน้องเหมือนการสืบค้นข้อมูลอะไรสักอย่างอยู่ และไอตรงกำแพงที่ทูธกับอินโฟมันมันมีป้ายประกาศจับอะไรสักอย่าง นั่นด้วยนะน่าจะมีอะไรแบบนี้ครับ <coughs> เสียงเบียมากนะคะตอนนี้เริ่มเจ็บคอแล้ว มาทำคลิปมันเสร็จๆนะครับก็คลิปไว้จบละ วิเคราะห์อย่างเดี๋ยวผ้ากันเปื้อน เหมือนเป็นกระดาษเมสเซจที่มีรูปแมวน้องอีซ้อนให้คนส่งมาแน่เลยฮะ ในการเรือนยักษ์สองนี้ไม่มั่นใจค่ะว่ามันเกี่ยวข้อง ของค่ะแต่ที่แน่คือใน เอ็ม วี เพลงค่ะครบรอบสามปี นี้ที่เป็นของแบบทูแอนด์ฟอร์ ดี เอ็ม เห็นแบบว่าอะไรนะมันจะมีตัวของ ดี เอ็ม Mercenary แล้วก็มีตัวของ Gardener คือมี ดี เอ็ม มี มิสเตอร์ Foreign แล้วก็มี Lady Tooth วันนี้ค่ะมันจะมีในการที่สองนะมันวิ่งสลับวนๆกันนะผมจำได้ เบอร์สองเบอร์ห้านะครับ มีขนอีกาเท่ากับแบบ มีฟันเฟืองขึ้นด้วย ไม่มั่นใจว่ามันเกี่ยวอะไรไหมผมวิเคราะห์แบบไม่ได้เจาะลึกอะไรมากเพราะไม่ได้เป็นแฟนเกมนะฮะ ผมแค่ชอบเกมนี้เฉยๆแล้วก็ไปหาจะเล่นอยู่ อันนี้น้องใส่หน้ากากกันแก๊สพิษแล้วก็ออกไปข้างนอกน้องไม่มั่นใจว่าน้องปิด หัวปิดตัวตนมานะ น่าสงสัยมาก คืออันนี้มันเขียนว่าอะไรอ่ะ The Slate Head เอ่อ Rebuy อ่านไม่ออกครับ คือ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเลยฮะ แต่คือผมไม่ได้เก่งวิชาภาษาอังกฤษนะก็เลยไม่เข้าใจเฉยก็ต้องขออังกราภัยคุณครูภาษาอังกฤษคนนั้นที่สอนผมมานะครับ คือ ถ้าเกิดว่าหน่อยผมไม่มีเดียไอเดียผมก็ยังเอาน้องอินซาวบ้านเล่นได้ ก็ถือว่าโอเคนะทูแอนด์ฟอเรน เป็นของไอดีวีนะครับ โอเคก็ไม่น่ามีฉากอะไรเสริมมาอันนี้ฮะ เพราะงั้นก็ผมขอรีวิวอย่างนี้นี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใช้กดกระดิ่งผมด้วยนะคะ ฮะวันเกิดผมผมยังรอครับไว้พรจากทุกคนอยู่นะ จากนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไซโยนาระนะครับ ผมเจ็บคอเลย